บ้านบุญแจ่มตำบลบ้านเหล่าอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับก็มีป่าชุมชนอยู่รอบหมู่บ้าน แต่ว่าคนในหมู่บ้านนั้นก็ยังปลูกป่าตามหัวไร่ปลายนา ตามโครงการธนาคารต้นไม้ของธกส.เพื่อสร้างหลักทรัพย์ค้ำประกันในชีวิต ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณชุติมาอนันตสวัสดิ์ครับ
บ้านบุญแจ่มเป็นพื้นที่ราบมีภูเขาล้อมรอบเกือบ 20 ปีที่แล้ว ชาวบ้านได้ช่วยกันปลูกป่า บริเวณที่ถูกถากถางเป็นไร่ข้าวโพด ริมอ่างเก็บน้ำแม่กำปอง ปัจจุบันกลายเป็นป่าชุมชน มีพื้นที่กว่า 3,500 ไร่ ด้วยความร่วมมือเคารพกฎกติกาในการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนของชาวบ้านทำให้ป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ในอันดับต้นๆของจังหวัดแพร่ ทุกวันนี้ชาวบ้านอาศัยเก็บของป่า เห็ด ผักหวาน พืชสมุนไพร รอบป่ายังมีอ่างเก็บน้ำแม่กำปอง ที่ชาวบ้านเข้ามาหาปลา ยามว่างงานในท้องทุ่ง ได้ปลาออกขาย เป็นรายได้จุนเจือในครอบครัว แม้ว่าชาวบ้านจะมีป่าชุมชนอยู่รอบบ้าน แต่ก็ยังปลูกป่าอยู่ตามหัวไร่ปลายนา บริเวณที่ว่างรอบบ้าน โดยเฉพาะไม้สัก ไม้พื้นบ้านดั้งเดิมที่มีอยู่ในป่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกไม้ยืนต้น ตามโครงการธนาคารต้นไม้เมื่อปีที่แล้ว สอดคล้องกับความต้องการของชาวบ้าน จึงได้รับการตอบรับจากชุมชนเป็นอย่างดี
ก็เลยมีแนวคิดว่าปลูกต้นไม้เอาไว้ใช้หนี้นะครับ แล้วก็เป็นมรดกให้กับลูกหลานต่อไปในอนาคตได้ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกนี้สามารถเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน กู้ยืมเงินจากธกส.ได้นะครับ
ปัจจุบันมีชาวบ้าน 125 รายเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้ บ้างก็ปลูกไม้สักตามหัวไร่ปลายนา บ้างก็ปลูกในที่ว่างที่มีอยู่ รายละ 5-8 ไร่ เป็นการออมทรัพย์ โดยไม่ใช้เงินเพื่อความมั่นคงในชีวิต ชุติมา นาตสวัสดิ์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
อันนี้